สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เราจะพามาดูอินเวอร์เตอร์นะครับ กับแบตเตอรี่ที่มีคนมารับจากเพชรบูรณ์นะครับผม อยู่ที่อำเภอหล่มสัก อันนี้มารับเองแล้วก็ไปต่อใช้งานเอง เน้นการต่อเองใช้งานเองนะครับ จะได้เข้าใจระบบส่วนของที่ผมทำไว้ให้ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ ว่าวิธีการต่อแบบไหนก็สำหรับมือใหม่แล้วขั้นพื้นฐานก็สามารถไปทำเองได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย อันนี้ครับคนมารับ นี่หล่อสุดในปัตตภีแล้ว <laughs> ขี่รถมารับเองนะครับผมมาตั้งแต่เช้า พี่ออกจากบ้านกี่โมงเนี่ย
อ่าหกโมงเช้า
หกโมงเช้า มาถึงนี่ก็แปดโมงได้มั้ง
อ่าแปดโมงนิด
แวะกินข้าวเรียบร้อย อ๋อ ไม่ซื้อมาเผื่อผมด้วย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับ ของที่เราเตรียมไว้ให้ ขั้นตอนแรกเลยเดี๋ยวผมจะบอกพี่ ก็คือ อ่า ตัวนี้นะครับผม อันนี้เส้น เส้นที่ไปเข้ากับกันฟ้า
ๆครับ
อ่า กันฟ้ากับ อ่า เส้นแผง เส้นแผง อ่ะ นี่พี่ถือไว้ก่อน เดี๋ยวแผงกล้องไม่ได้ อ่ะ สมมติอันนี้เป็นเส้นจากแผงนะครับผม เส้นจากแผงนะ อันนี้บวกลบดูนะ มันก็จะไปเข้าเบรกเกอร์นะครับ บวกบวกลบอย่างนี้นะ อันนี้สำหรับมือใหม่นะ มือเก่าไม่ต้องดูอะ เดี๋ยวจะดูก็ได้ก็ตามใจนะมันดีกว่า <laughs> อันนี้นะครับ มันจะเข้าแบบแบบนี้ แล้วก็ส่วนไอ้ตัวนี้มันก็เหมือนการขนานกันนะครับ ก็คือจากจากบวกเนี่ย ก็ไปเข้า surge ของบวกนะครับ ผมก็จะเข้าแบบนี้นะ อาจจะมองไม่ชัด เดี๋ยวซูมใกล้ๆดีกว่า ลดขากล้องลง จะได้เป็นวิทยาทานด้วย สำหรับมือใหม่ พอดีถ่ายหน้าบ้านมันก็จะย้อนแสงนิดนึง อ่ะ สมมติ สมมติอันนี้สายแผงลบ ก็เข้าลบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ไปเข้าอย่างนี้ พี่น่าจะเข้าใจเนาะ เอาไว้พี่ดูด้วยนะ
ครับครับเข้าใจ
อ่า ไปเข้าอย่างนี้นะครับผม แล้วอันนี้มันจะมีรูเดียวคือลง เอาไปลงที่ดินนะครับผม อย่าไปลงที่ปูนนะ ลงที่ดินนะ อย่าไปมัดโครงเหล็กในบ้านนะ เดี๋ยวเวลาฟ้าลงนี่ก็โดดกันทั้งบ้านนะ แต่ถ้าใครเอาให้เมียทำประกันไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> อ่ะ ต่อไปก็มาดูแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ อันนี้พี่เขามาเอาเองนะ เดี๋ยวผมเก็บของแป๊บนึง แบตเตอรี่ตัวนี้เป็น แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ แปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบหก แอมป์ อันนี้พี่เขาใช้ระบบ สี่สิบแปด ก็เอาไปสองโมดูล อ่า เป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มันจะมี busbar ที่ไว้ต่ออนุกรมนะครับ busbar ตรงนี้นะ โดยที่ไม่ต้องใช้สายอนุกรมเข้าตรงนี้เลย
ครับ
อันนี้จะทำคลิปไว้ให้พี่เขาดูด้วยเวลาไปส่วน Active Balance นะครับตัวนี้มันจะเป็น ห้า แอมป์นะครับโมดูลใครโมดูลมันก็คือมี สอง ตัวจับอนุกรมให้ได้ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ก็เท่ากับเราได้ Active Balance ทั้งหมดอ่ะ สิบ แอมป์นะครับผม NMC มีความต้านทานต่ำการเกลี่ยเซลล์ทันอยู่แล้วแต่ว่าใส่กันเหนียวกันเพื่อความสบายใจและอีกอย่างไม่มี บี เอส นะครับผมไม่ใช้ บี เอส นะหลายๆคนก็ไม่ใช้ อันนี้แล้วแต่ความเข้าใจนะเดี๋ยวไปว่าตามทฤษฎีเดี๋ยวเขาจะว่าเอาว่ามันจะไปเกินความรู้เขาอันนี้เอาตามความเป็นจริงก็คือเราใช้งานจริง ส่วนอินเวอร์เตอร์ก็เป็นตัวนี้นะครับ ห้า เค ห้าจุดห้า เค ตัวนี้ของ Apple Green นะครับ Apple Green นะ ตัวนี้นะครับ ห้าพันห้าร้อย วัตต์ MPPT หนึ่งร้อย แอมป์ตัวนี้มี เอ ซี ชาร์จนะครับในกรณีที่วันนี้แดดไม่มีเลย แล้วเราต้องการ backup ไว้ใช้ไฟกลางคืนในกรณีถ้าไฟดับถ้าเกิดฝนตกหนักๆเราสามารถปรับให้ไฟบ้านเข้ามาชาร์จแบตเก็บไว้ได้ในกรณีที่กลัวไฟดับนะครับผมตัวนี้สลับการไฟฟ้าแบบอัตโนมัติตั้งต่ำตัดได้ อ่ะโอเคนะครับผม ส่วนตัวนี้จะไม่มีสายมานะครับจะต้องมา ดี ไอ วาย ทำเองนะเดี๋ยวพาไปดูสายกันอันนี้พี่เขาก็สั่งทำสายด้วยสายก็จะเป็นสายซิลิโคนนะครับเบอร์ห้าสิบ square mil เอาบอกแบบคร่าวๆก่อนเผื่อคนไม่เข้าใจ อ่ะอันนี้มาดูนะครับตัวนี้จะเป็นเบอร์สามสิบห้าทำไมต้องใช้เบอร์สามสิบห้าทำไมไม่ใช้เบอร์ห้าสิบเลยที่จะเข้าตูดอินเวอร์เตอร์เพราะว่า มันจะเข้าหัวตรงนี้ไม่ได้ที่จะไปเข้าตูดอินเวอร์เตอร์ก็คือระยะสั้นๆสามสิบเซนนะครับสามสิบเซนที่เข้าตูดอินเวอร์เตอร์ อ่าสามสิบเซนพออีกเจ็ดสิบเซนก็คือสายมันประมาณหนึ่งเมตรนะครับไม่เกินหนึ่งเมตรนะตัวนี้เป็นเบอร์ห้าสิบเบอร์ห้าสิบ square mil เป็นซิลิโคนตัวนี้บอกเลยว่ามันจะอ่อนได้นะครับเบอร์ซิลิสายซิลิโคนมันทนความร้อนมาทำจากแร่แร่อะไรผมไม่รู้ภาษาอังกฤษเขาว่าเอาไปเอาเป็นว่ามันใหญ่ดีฟาดหัวแตก อ่ะโอเคนะครับ ก็ใช้บวกลบที่มันจะต้องผ่านก็คือเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้ อ่ะเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับที่มันจะต้องผ่านก็คือเห็นตัวนี้ไหมครับ เห็นไหมมันก็จะต่อแบบแบบนี้ อันนี้เข้าบน อ่านี่เข้าบนนะ เข้าบนเส้นเล็กเข้าบนเส้นใหญ่ก็มาเข้าที่ล่างนะครับก็ต่อไปที่แบต อ่าอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเคนะคร่าวๆน่าจะเข้าใจ แล้วก็สายก็เรียบร้อยครับสาย พี วี เข้าหางปลาให้เรียบร้อยไปถึงก็คือไปต่อใช้งานได้เลย เอาแบบไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อะไรละ ทั้งปีกนกนะครับปีกนกก็เอาไปด้วย ส่วนอุปกรณ์โซล่าเซลล์มันก็จะมีทั้งมีนกมีปลานะครับปลาคือหางปลานะ เข้าหางปลาเรียบร้อยส่วนรางสิบสี่เส้นพี่เอาไปด้วย พาไปดูนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะวิ่งไปซื้อแผงคือน่าจะติดตั้งพรุ่งนี้ได้มั้งเนาะ แล้วพี่ก็ทำเองนะครับ อ่าเรียบร้อยวันนี้เดี๋ยวเราก็จะหอบผ้าหอบผ่อนตามพี่ไปด้วย <laughs> ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆกับผมก็ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก เจ็ด สอง ห้า เก้า ไอ ดี ไลน์ ก็เป็น N เล็ก N O N สอง หก ห้า เก้า N O N สอง หก ห้า เก้า วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูคร่าวๆว่าสั่งของจากผมได้จริงหรือเปล่านะครับผม แล้วอีกไม่กี่วันก็จะมีคนมาจากอ่าไม่สระบุรีก็ลพบุรีนี่แหละก็จะมารับชุดนี้เหมือนกัน แต่นั้นแบตสี่โมดูล เป็น แปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่ง ข้อดีตรงไหนมันไม่ติดไฟสองอายุการใช้งานยาวนานเพราะว่ารอบชาร์จมันอยู่ประมาณ สี่พัน รอบ ก็ราวๆสิบปีก็คุ้มแหละ ใช้ไปเนี่ยลูกเกือบบวชเณรนะ เพราะบวชเณรก็บวชตั้งแต่เจ็ดขวบแล้วมั้ง <laughs> อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนยอยักษ์เขี้ยวใหญ่สวัสดีครับ